สวัสดีครับ สวัสดีวัยรุ่นกันพลานะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ Narin the Hero นะครับสำหรับคลิปนี้นะเรามีกล่องนี้มารีวิวนะครับ ตัวนี้ก็คือ High Grade SRWOG Gunleon นั่นเองนะครับ เป็นหุ่นในซีรีส์ของ Super Robot War Origin นะครับ เป็นงานของ Bandai Spirit ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เป็นงานของปีที่แล้วเนาะนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับจากซีรีส์ Super Robot War นะครับ ตัวที่แล้วผมรู้สึกว่าผมจะต่อตัว White Lister มั้งนะครับถ้าจำไม่ผิดก็คือ White Lister นะครับผมก็เพื่อนๆสามารถย้อนกลับไปดูรีวิวกันได้เหมือนกันนะครับผมอ่าโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับกล่อง box art ก็ประมาณนี้นะ ผมเก็บไว้ดองไว้จนเก่าแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูรีวิวของเจ้าตัว Gunleon ตัวนี้กันนะครับว่าจะสวยงามขนาดไหนไปชมกันเลยครับโอเคครับหลังจากที่เราประกอบเสร็จนะครับก็จะได้อุปกรณ์ต่างๆประมาณนี้เลยนะครับถือว่าได้อุปกรณ์นะครับของต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับก่อนอื่นนะเดี๋ยวเราไปดูของแถมนะครับที่ได้ในกล่องนี้กันก่อนนะว่ามีอะไรบ้างนะครับมี Action Base มาให้นะครับหนึ่งแผงนะครับหนึ่งชิ้นนะเวลาประกอบมาแล้วก็จะเป็นสีขุ่นๆแบบนี้นะครับตัว Action Base ตัวนี้นะครับจะมาไว้ใช้เล่นกับนี่อาวุธของเขาที่เป็นประแจใหญ่ๆเนี่ยนะนะครับไว้ใช้เวลาให้เจ้า Gunleon ถือนะครับบางทีมันอาจจะรับน้ำหนักได้ไม่ไหวนะครับก็จะใช้ตัว Action Base ตัวนี้ค้ำยันไว้นะครับนี่อันนี้มีมาให้หนึ่งอันนะครับมีสติกเกอร์มาให้สามแบบนะครับผมก็คืออย่างแรกนะ จะเป็นสติกเกอร์ฟลอยนะครับตัวสติกเกอร์ฟลอยเนี่ย มีหลายจุดเหมือนกันที่ผมไม่ได้ติดนะ นี่อย่างสีเหลืองๆเนี่ยนะครับอันนี้จะเป็นจุดที่ เอ่อเรียกว่ามันต้องพับเหลี่ยมพับมุมอันนี้ผมไม่ค่อยชอบนะครับผมก็เลยไม่ติดนะส่วนใหญ่ที่ติดไปก็คือจะเป็นจุดที่เป็นจุดติดตรงๆเข้าไปเลยนะครับ นี่ สติกเกอร์ก็คุณภาพค่อนข้างที่จะดีอยู่นะนะครับติดเข้าไปก็ไม่ได้ดูปลอมอะไรนะครับถือว่าติดได้ดีแล้วก็พอดีกับจุดที่เราต้องติดด้วยนะครับผมอันนี้ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนะสติกเกอร์อีกอย่างหนึ่งที่มีมาให้นะครับก็จะเป็นสติกเกอร์พลาสติกเนาะนะครับตัวสติกเกอร์เนี่ยจะมีความหนาขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผมก็จะเป็นลักษณะเหมือนพลาสติกหนาๆนะครับที่ติดเข้าไปกับตัวหุ่นเลยนะครับจุดที่เราติดนะครับผมก็จะเป็นบริเวณเนี้ยนี่ไอที่เป็นแถบลายเหลืองดำเนี่ยนะนะครับอันนี้จะเป็นสติกเกอร์พลาสติกนะครับจะมีความหนาเหมือนพลาสติกเลยก็เป็นพลาสติกนั่นแหละนะครับก็จะมีกาวอยู่ด้านหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะมีมาให้อีกหนึ่งแผ่นนะครับ สติกเกอร์อย่างสุดท้ายที่มีมาให้นะครับก็คือ Jewel Sticker นะครับผมเป็นสติกเกอร์ที่เป็น ทรี ดี สติกเกอร์ เนี่ย เป็นสติกเกอร์ที่เป็นรูปไฟแดงๆเนี่ยนะนะครับนี่เป็น สาม ดี สติกเกอร์นะครับที่มีมาให้อีกหนึ่งจุดนะครับผมอันนี้ก็คือสติกเกอร์ทั้งสามแบบนะครับที่เขามีมาให้นะครับถือว่าให้สติกเกอร์มาเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับแต่ก็ติดได้โอเคนะอืม อันนี้ก็คือของแถมทั้งหมดนะครับที่มีในกล่องของ Gunleon ตัวนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ต่างๆที่มีมาให้ในตัวหุ่นกันก่อนนะครับสำหรับเจ้าหุ่น Gunleon ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นหุ่นที่สามารถ เขาเรียกว่าอะไรแปลงร่างได้อะเรียกว่าแปลงร่างได้แล้วกันนะครับตัวหุ่นตัวนี้นะครับผมก็ เนี่ยร่างปกติเขาจะเป็นร่างแบบนี้นะครับผมนี่ลองดู detail รายละเอียดของตัว Gunleon ตัวนี้นะครับผม ร่างปกติจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วมันจะมีร่างแปลงที่เป็นร่างเขาเรียกว่าร่าง mega อะไรสักอย่างนะครับผมก็ แปลงได้อีกนะครับเดี๋ยว ดูรีวิวกันไปก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวตอนช่วงท้ายๆนะครับเดี๋ยวผมจะจะแปลงร่างให้มันเป็นร่างที่เป็นร่างสุดยอดของมันละกันนะครับเนี่ยอย่างตัวนี้ผมติดไปก่อนแล้วนะครับจริงๆมันจะมันจะเป็นชิ้นนี้นะนี่จริงมันจะเป็นชิ้นนี้ชิ้นกระโปรงเนี่ยมันจะเป็นชิ้นที่ติดอยู่กลางอย่างเงี้ยนะครับแต่ตัวเนี้ยถ้าเป็นร่างแปลงขั้นสุดยอดเนี่ยมันจะมันจะแยกออกจากกันแบบนี้นะครับผมตัวนี้ผมใส่ไปก่อนแล้วนะครับผมกะว่าจะแปลงร่างเป็นร่างสมบูรณ์ทิ้งไว้เลยนะครับจะไม่กลับร่างปกติแบบนี้ละอืม อ่ะโอเคนะเดี๋ยวไปดูอุปกรณ์แต่ละอย่างของเจ้าตัว Gunleon ตัวนี้กันครับ อย่างแรกที่มีมาให้นะครับผมก็คือ backpack อ่าอันนี้ backpack เนี่ยสามารถ กางออกเป็นปีก อย่างนี้ได้เป็นปีกค้างคาวเป็นปีกนกได้นะครับผม ก็ผมแยกออกมาจากตัวหุ่นก่อนนะครับ กางแบบนี้ได้นะครับ จุดขยับค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะสำหรับตัวปีกของ Gunleon ตัวนี้นะครับอลองดูจุดขยับนี่ อืม อันนี้จุดขยับสามารถกางได้ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วตรงปีกตรงนี้ก็สามารถกางได้หมดนะ ปีกตรงนี้สามารถกางได้หมดนะครับพวกปีกที่มันเป็น อ่าซี่ๆ แบบเนี้ย สามารถกางได้หมดนะครับ แล้วตรง backpack ตรงนี้นะครับผมเขาจะมีอาวุธติดอยู่ก็คือตัวปืนนะครับปืนอันเนี้ย สามารถถอดออกมาให้ Gunleon ถือแล้วก็เล่นได้ด้วยนะครับตัวปืนเนี่ยมันจะเป็นสีเดียวเลยสีเทาปกติอ่ะมันจะมี มันจะมีสีเหลืองร่วมด้วยนะอืมเราต้องไปทำสีนะครับถ้าจะได้สีเหมือนหน้ากล่องนะเขาต้องไปทำสีเอานะครับ เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับจุดขยับค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ด้านการประกอบประกอบก็ถือว่าประกอบได้ง่ายอยู่แล้วนะครับตามสไตล์ของ Bandai แต่ว่า จุดเชื่อมต่อของแผง runner นะครับมันเป็นแผงเกจแบบตรงๆนะครับแล้วก็แผงเกจค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับผมก็เลยใช้เวลาประกอบเนี่ยค่อนข้างที่จะนานเหมือนกันนะครับเพราะว่าต้องเก็บรอยเกจต่างๆเนี่ย จะต้องขัดด้วยอะไรด้วยนะครับมันก็เลยเสียเวลาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผม นี่อันนี้ก็คือในส่วนของ ตัว backpack นะครับจุดขยับก็ค่อนข้างที่เยอะเหมือนกันแล้วก็สวยงามดีด้วยเนาะ อย่างที่สองนะครับจะเป็นหัวของร่างที่เป็นร่างสุดยอดเนาะร่างแปลงที่เป็นร่างโหดนะนะครับเนี่ยด้านหน้าหน้าของตัวหุ่นก็จะเป็นประมาณเนี้ย นี่ คือหน้าโหดหน้าปีศาจเลยนะครับแล้วก็มันจะเป็นหัวสิงโตนะนี่ ลายร่องต่างๆก็ถือว่าทำออกมาได้โอเคนะครับเนื้อพลาสติกก็สุดยอดอยู่แล้วนะของ Bandai ไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับด้านการประกอบประกอบก็พอดีลงตัวนะครับในส่วนของหัวตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยที่เป็นหัวสีฟ้าๆตรงนี้นะปกติมันจะมี มันจะมีชิ้น part ใสมาให้นะครับถ้าเป็น part ใสเนี่ยมันจะเป็น part ใสทั้งชิ้นเลยนะครับแต่ถ้ามีริ้วสีขาวอย่างเงี้ยคือตรงจุดสีฟ้าเราต้องติดสติกเกอร์เอานะครับก็ถือว่าดูดีนะดูดีดูไม่ปลอมนะครับผมก็ถือว่าโอเคอยู่สำหรับสติกเกอร์ฟลอยที่เขาให้มานะครับดูหน้าที่เป็นร่างปกติกับร่างที่เป็นร่างแปลงนะดูสิ เทียบกันดูละหน้าไหนหล่อหน้าไหนสวยนะครับก็เวลาแปลงร่างก็ใส่หน้านี้เข้าไปนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของหัวที่เพิ่มเติมเข้ามาให้นะครับ มาดูในอาวุธกันบ้างนะครับในส่วนของอาวุธนะครับผมก็จะเป็นประแจอันใหญ่ๆเลยนะครับ เรียกว่าสูงกว่าตัวหุ่นอีกนะครับสำหรับอาวุธของเขานะครับตัว Gunleon นะก็จะเป็นหุ่นที่เรียกว่าเป็นหุ่นซ่อมบำรุงละมั้งนะครับหุ่นซ่อมบำรุงก็จะเป็นหุ่นเหมือนแบบเหมือนรถแมคโครอ่ะแต่ว่าเวลาแปลงร่างออกมาแล้วนะครับก็ค่อนข้างที่จะโหดใช่ย่อยเหมือนกันนะครับเดี๋ยวลองวัดความยาวของเจ้าตัวประแจนี้หน่อยนะ ไอ้ประแจเนี่ยความยาวก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามเซนติเมตรนะครับผมก็ถือว่า สูงใหญ่เลยทีเดียวนะครับตัวประแจนะครับมีจุดขยับอยู่ก็คือ เนี่ยสามารถเลื่อนได้นะตัวคีมประแจเอาไว้หนีบ <laughs> เอาไว้หนีบเลื่อนได้นะครับ ตัวนี้สามารถกางได้นะ แต่ว่าตัวนี้มันจะมีจุดที่มันล็อกอยู่ตัวนี้ถ้าจะกางไอ้ตัวหัวข้างบนเนี่ยต้องถอดตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็มีจุดนี้นะครับที่ขยับได้นะ นี่ ถือแบบเนี้ย อืม อันนี้ก็คืออาวุธประแจของเขานะครับเรียกว่าการแบ่งแยกสีสันมาทำได้ค่อนข้างที่จะ พอประมาณเหมือนกันพอสมควรเหมือนกันนะครับมีจุดที่ต้องติดสติ๊กเกอร์ด้วยเหมือนกันนะที่เป็นแถบดำๆอย่างนี้นะครับก็ ก็ดูดีนะติดเข้าไปแล้วก็ดูดีโอเคอยู่นะครับสำหรับในส่วนของจุดติดสติ๊กเกอร์นะครับอืม อาวุธค่อนข้างแปลกดีนะ ใครที่เคยเล่นเกม Super Robot War นะครับก็อาจจะผ่านหูผ่านตาคุ้นหน้าคุ้นตานะสำหรับตัว Gunleon นะครับ อย่างต่อไปที่มีมาให้นะครับก็คือมือเสริมนะมือเสริมก็จะเป็นมือกลางแบบนี้นะครับผมมือกลางแบบนี้ที่เป็นกรงเล็บแบบนี้นะครับก็จะเอาไว้ในร่างสุดยอดเนาะนะครับนี่ก็มีมาให้หนึ่งคู่นะครับแล้วก็มือกำแบบรวมๆอีกหนึ่งคู่นะครับไว้ถืออาวุธเนาะ แล้วก็ในส่วนของมือนะครับที่ ตายตัวนะครับอยู่ที่ตัวหุ่นอีกก็จะเป็นมือกำอีกอีกอีกคู่หนึ่งนะครับผมแต่ว่าตินิดนึงก็คือเนี่ยเขามีหลังมือมาให้แค่ชุดเดียวนะครับผมอันนี้เราต้อง ไปถอดเปลี่ยนเอานะครับกับ หลังมือชุดเดียวชุดนี้นะครับผมเนี่ย จริงๆอ่ะนิดเดียวจะให้มาครบๆก็ไม่ให้นะครับ แม่ลุงบันเนี่ย ต่อไปนะครับอุปกรณ์อย่างต่อไปนะฮะก็คือพวกยิบย่อยต่างๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นชุดเกราะนะครับในส่วนของตอนที่แปลงร่างเป็นร่างสุดยอดนะก็จะเป็นเล็กๆน้อยๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหลังมือนะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของเกราะหน้าแข้งนะครับเกราะแขนแล้วก็ใบเลื่อยบริเวณไหล่นะครับอันนี้เวลาแปลงร่างเป็นร่างสุดยอดนะครับก็ต้องใส่ part พวกนี้เข้าไปนะครับเราก็ต้องถอดเปลี่ยนนะบางชิ้นนะครับออกไปนะสำหรับตัว Gunleon นะครับการแบ่งแยกสีสันก็ทำได้ค่อนข้างดีนะครับรายละเอียดรายร่องต่างๆก็โอเคนะสำหรับพวกชุดเกราะต่างๆนะครับของตัว Gunleon เนี่ยคือสุดยอดอยู่แล้วนะครับของ Bandai อันนี้เดี๋ยวเราไม่ต้องพูดถึงอะไรเยอะเนาะนะครับในส่วนของแถบสีดำนะครับสีดำพวกนี้นะฮะก็จะเป็นสติกเกอร์นะครับเป็นสติกเกอร์ฟลอยเหมือนกันนะครับแล้วก็ติดเข้าไปก็โอเคนะ ดูเนียนตาดีนะครับ หมดแล้วหมดแล้วนะครับสำหรับในส่วนของตัว อุปกรณ์นะครับ part เสริมต่างๆนะครับที่มีมาในตัวหุ่นนะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวหุ่นกันบ้างนะครับมาดูในส่วน detail รายละเอียดของตัวหุ่นนะครับก็ต้องบอกว่าสวยงามจริงๆนะสำหรับ Gunleon ตัวนี้นะครับอืมความรู้สึกแรกหลังการประกอบนะก็ต้องบอกว่าคือมันสวยจริงๆนะครับชอบมากนะครับได้ความคลาสสิกความเก๋าเกม ความเก่านะครับของตัวหุ่น Super Robot War นะครับสมัยก่อนนะอืมก็เป็นอีกซีรีส์หนึ่งที่น่าสนใจนะครับสำหรับงานของลุงบันนะครับในซีรีส์ Super Robot War Origin นะครับก็โอเคนะใครที่เบื่อเบื่อ gundam gunpla เนี่ยคือประกอบ gundam gunpla มาแบบยาวนานเยอะๆอย่างนี้นะครับก็อยากจะเปลี่ยน feel นิดนึงนะครับก็มาที่ซีรีส์นี้ได้นะครับถือว่างานค่อนข้างที่จะโอเคนะตัวนี้ก็เป็นเกรด high grade นะครับไม่ได้มีโครงในอะไรแบบยุบยับนะถือว่าเป็นเอ่อเป็นเป็นเป็นหุ่นที่ไม่ได้มีโครงในอ่ะนะครับแต่ว่าด้วยเทคโนโลยีการประกอบนะครับของตัว Bandai นะครับของยุคใหม่เนี่ยมันไม่ได้มีแผง พี ซี ละนะครับมันไม่มีแผง พี ซี ละทำให้จุดขยับต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแน่นหนาอยู่นะครับอืมความรู้สึกแรกก็คือชอบมากๆเลยสำหรับตัว Gunleon นะครับในการประกอบประกอบนะครับผมในการประกอบประกอบเนี่ยผมใช้เวลาประกอบไปค่อนข้างที่จะนานเหมือนกันนะครับประมาณเกือบเอ่อผมใช้เวลาหลังเลิกงานในการประกอบนะผมก็ประกอบไป สองสาม วันนะครับ สอง สาม สี่ วันเลยล่ะนะครับผมด้านการประกอบเนี่ยถือว่าค่อนข้างใช้เวลานานเพราะว่าในส่วนของตัวชิ้นงานเนี่ยจุดเชื่อมต่อของแผง runner เนี่ยมันเป็นเกรดแบบตรงนะครับทั้งหมดเลยไม่มี undergate เลยนะครับแล้วก็แผลเกรดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะใหญ่เหมือนกันนะครับในบางจุดนะก็จุดเล็กจุดใหญ่ผสมกันไปนะครับและจุดที่เป็นจุดใหญ่ๆเนี่ยมันก็ต้องใช้การขัดนะครับด้วยตะไบแก้วตะไบตะไบละเอียดนะครับแล้วก็มาขัดด้วยฟองน้ำที่เป็นตะไบฟองน้ำนะครับเพื่อจะให้มันเรียบเนียนที่สุดนะครับมันก็เลยทำให้เสียเวลาในการประกอบค่อนข้างที่เยอะนะครับแต่ด้านการประกอบประกอบถือว่าประกอบได้ดีประกอบได้เพลินเลยประกอบได้สนุกเลยนะครับเป็นตัวหนึ่งที่ประกอบได้สุดยอดนะครับก็มีความซับซ้อนนะครับในการประกอบเนี่ยกำลังดีเลยนะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยประกบกันแค่ซ้ายขวาสองฝั่งนะครับประกบหน้าประกบหลังแค่นั้นนะครับก็มีการแบบทำให้เราได้แบบใช้ความคิดนะครับดู mechanic ดูการออกแบบของเขาไปด้วยนะครับถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ออกแบบมาออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะดีมากนะครับผมนี่ลองดู detail รายละเอียดต่างๆของตัวชิ้นงานนะครับ มีไฟด้วยนะมีไฟ ไม่ใช่ไฟมีสติกเกอร์ จี สติกเกอร์ด้วยนะครับนี่เป็นไฟแดงๆเนี่ยถือว่าโอเคเลยสวยงามมากนะครับจุดประกบนะครับผมก็ไม่ได้มีชิ้นผ่ากลางอะไรให้เห็นนะครับเพราะว่าชิ้นผ่ากลางจะหลบอยู่ด้านในนะแล้วก็จะประกบเข้าไปด้านหน้าแบบนี้นะครับก็จะชิ้นผ่ากลางเนี่ยซ้ายขวาอย่างเงี้ยแล้วก็มันจะมีเกาะด้านหน้าที่ประกบเข้าไปนะครับทำให้ซ่อนรอยประกบได้ค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะฮะนี่ก็จะมีสติกเกอร์นะครับที่เป็นสติกเกอร์พลาสติกออกมาให้ด้วยเนี่ยเงาๆเลยนะครับ ในส่วนของจุดที่เราต้องติดสติกเกอร์ก็ถือว่าทำออกมาได้โอเคนะสติกเกอร์ที่เขาให้มาถือว่า ถือว่าคุณภาพดีอะคุณภาพดีนะครับติดได้ดีนะแล้วก็จุดติดต่างๆนะครับถือว่าพอดีเลยนะครับไม่ไม่ได้ กว้างกว่าจุดที่เราจะต้องติดนะครับทำให้ เวลาเราติดแล้วมันดูมันดูสวยงามนะครับผมอันนี้ก็คือด้านการประกบประกอบนะครับมาดูในส่วนของจุดขยับกันบ้างนะครับด้านการประกบประกอบเนี่ยถือว่าผมให้เต็มสิบไปเลยนะครับเต็มสิบไปเลย สิบเอ็ดเต็มสิบไปเลยอ่ะให้ให้แบบท่วมๆเลยนะสำหรับงานของ Bandai ตัวนี้นะครับด้านจุดขยับนะครับอ่ะมาดูจุดขยับกันก่อนนะครับก็อย่างที่บอกนะครับสำหรับจุดขยับก็คือตัวนี้ไม่ได้มีแผง พี ซี แล้วมันจะมีแผง พี ซี มาให้อยู่ประมาณสี่ชิ้นมั้งนะครับมันจะใช้กับพวกจุดที่เป็นจอยอย่างเงี้ยนะครับนี่เป็นจอยอย่างเงี้ยประมาณสี่จุดนะครับอันนี้ก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนะครับแต่จุดที่มันเป็นจุดขยับพวกจุดขยับหลักๆพวกไหล่ขาเอวอะไรพวกนี้นะครับไม่ได้มีจุดที่เป็นแผง พี ซี เลยนะครับถือว่าแน่นหนามากๆนะครับ ต้องบอกเลยว่า สุดจริงๆไม่ง่อยนะครับไม่ง่อยนะครับอืมดีเลยนะฮะอ่ะไปดูส่วนหัวกันก่อนเนาะส่วนหัวก็ขยับซ้ายขยับขวาได้นะครับ ปกติเลยนะครับบริเวณไหล่นะครับตรงนี้ สามารถโยกขึ้นมาได้มันจะเป็นร่างแปลงนะที่โยกมาประกบด้านบนแบบนี้นะครับ ช่วงไหล่เองก็ขยับได้นะครับประมาณนี้นะฮะ งอ ไหล่ได้โอ้โหเรียกว่าแบบเออแน่นนะแน่นจืดเลยนะครับ ขยับได้ประมาณนี้นะ งอก็งอไม่ได้เยอะนะครับก็เป็นข้อจำกัดของเขาแล้วนะครับผม ช่วงหน้าอกนะครับก็สามารถเลื่อนขึ้นเพเยอขึ้นได้นะครับเพื่อแปลงร่างเป็นสิงโตนะเป็นตาสิงแบบนี้นะครับแล้วก็ตรงปากของสิงโตนะครับก็สามารถอ้าอ้าออกมาได้เนาะ มันมีวิธีอ้าของมันอยู่แหละนะครับ อืม ช่วงเอวนะครับก็ ก้มหน้าเงยหน้าได้นะครับประมาณนี้นะฮะ ช่วงกระโปรงนะครับก็กางได้แบบนี้นะครับ ด้านหลังนะครับผม ด้านหลังก็ แยกชิ้นกันอยู่นะครับก็คือได้นะ ตรงส่วนเอวนะครับเกราะเอวนะตรงนี้ นี่อันนี้เขาก็จะมีอาวุธติดอยู่อีกชิ้นนึงนะเป็นประแจเหมือนกันนะครับผม เอออาวุธก็จะเป็นประแจเนาะตัวนี้ก็ขยับได้ก็ตรงนี้แหละที่บอกว่าเป็นจอย พี ซี นะครับช่วงสองข้างฝั่งนี้แล้วก็ตรงกรงเล็บตรงนี้นะครับ ส่วนบริเวณขานะครับผมก็ ขยับได้หมุนได้นะครับ งอได้ ก็ประมาณนี้นะครับงอได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับตรงนี้ก็สามารถกางออกได้นะครับ เพื่อแปลงร่างเป็นร่างสุดยอดนะก็จะกางแบบออกประมาณนี้ได้นะครับเป็นกรงเล็บได้นะครับ ช่วงขาช่วงเท้านะครับก็ขยับได้นะครับเป็น เหมือนเล็บ เหมือน รถตักขุดดินอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเนี่ย เป็นดีไซน์หุ่นที่ค่อนข้างที่จะเท่เหมือนกันนะ ขาเขาก็จะใหญ่ๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะประมาณนี้สำหรับตัว Gunleon ต้องบอกว่า สวย ต้องบอกว่าสวยแบบแปลกๆเท่แบบแปลกๆนะครับมันจะให้ความรู้สึกเหมือนหุ่นแบบ หุ่นเซนไตนะครับหุ่นประกอบร่างเซนไต สมัยก่อนเหมือนกันนะนะครับเพราะว่าบางทีเราประกอบพวกกันดั้มออกมา เยอะๆเนี่ยเราก็จะคุ้นกับดีไซน์ของกันดั้มเนาะ พอมาประกอบหุ่นแบบลักษณะอย่างเงี้ยมันก็จะเหมือนแบบกระบวนการเซนไตกระบวนการห้าสีสมัยก่อนนะครับผมเดี๋ยวมาวัดความสูงนะฮะของตัว Gunleon ซะหน่อยนะครับก่อนที่เราจะไปประกอบร่างเป็นร่างสมบูรณ์นะครับ ความสูงของตัวหุ่นนะครับอยู่ที่ประมาณสิบ แปด สิบแปดเซนนะครับถ้า นับรวมไอตัวอาวุธของเขาเนี่ยก็จะอยู่ที่ยี่สิบสามเซนนะครับที่มีความสูงแบบสูงเลยอ่ะประมาณนี้อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปติด backpack เข้าไปสักหน่อยนะครับเพื่อความ อลังการเดี๋ยวขอเปลี่ยน ขอเปลี่ยนหัวเขาก่อนนะครับขอเปลี่ยนหัวเป็นหัวร่างสุดยอดก่อนนะ โอเคถอดหัวออกนะครับแล้วก็ สวมเข้าไปนะครับ อ่ะเรียกว่าหน้าโหดขึ้นมาทันใดนะครับผมเฮ้อ โอเคติด backpack เข้าไปนะครับ นี่ สุดจริงสุดจริงนะครับผม ต้องบอกเลยว่าเท่จริงๆนะฮะสำหรับตัว Gunleon นะครับ กางปีกออกแบบนี้นะครับผมโอ้โห เรียกว่าโคตรอลังการนะฮะ โอเคครับหลังจากที่แปลงร่างแล้วนะครับก็จะมีจุดที่เปลี่ยนไปเล็กน้อยนะครับผมก็ในส่วนของขานะครับผมแล้วก็แขนนะนี่ตรงเกราะด้านหลังแขนตรงนี้นะครับเขียวๆเนี่ยนะครับแล้วก็บริเวณไหล่นะจริงๆบริเวณไหล่เนี่ยต้องใส่ตัวฟันเลื่อยเข้าไปนะครับผมยังไม่ได้ใส่เนาะอ่ะประมาณนี้นะครับ ก็มีความสูงที่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับผมสำหรับตัว Gunleon นะเพิ่มขึ้นประมาณอีกประมาณ สองถึงสาม เซนนะครับประมาณสองเซนได้เพราะว่าในส่วนของขาเขาจะยืดออกมานะครับแล้วก็เกราะเนี่ย เกราะเนี่ยต้องใส่แบบมันเป็นเกราะที่มันมันมันยาวขึ้นนะครับมันก็จะเพิ่มความสูงของตัวหุ่นขึ้นไปอีกนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณยี่สิบเซนได้มั้งยี่สิบกว่าเซนนะครับจากสิบแปดเซนเนาะอืมอันนี้ก็คือในส่วนของ Gunleon นะครับหลังจากแปลงร่างเป็นร่างนี้แล้วนะครับผมแล้วก็จะมีปีกแพ็กหลังที่แบบอลังการมากๆนะครับนี่ โอ้โหเรียกว่าสุดจริงๆนะครับผม สำหรับตัว Gunleon นะครับเป็นพราโมเรียกว่าพราโมแล้วกันนะครับที่ออกมาในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับจาก Super Robot War นะครับของทาง Bandai เนาะนะครับมีราคาค่าตัวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย ประมาณนี้นะครับผมถ้าใครสนใจก็ลองไปหากดไปตามกันได้นะครับสำหรับตัว Gunleon นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมหาลิงก์ราคาดีๆไว้ให้ด้วยละกันนะครับเผื่อเพื่อนๆจะสนใจสำหรับตัว หุ่นของ Super Robot War นะครับเผื่ออยากจะมาลอง ประกอบกันดูนะครับว่างานมันจะเป็นยังไงนะครับมันจะต่างจากกันดั้มกันพลาไหมอะไรอย่างนี้นะครับผมอืมก็มาลองกันดูผมว่างานดีงานดีนะครับแล้วก็เป็นอีก สร้างประสบการณ์อีกประสบการณ์หนึ่งแล้วกันนะครับผมในการประกอบพราโมของเรานะครับ จากการที่เราประกอบแบบกันดั้มซ้ำๆๆๆอะไรแบบนี้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกริ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะลงกันในอนาคตนะครับผมจะมีตัวไหนมารีวิวอีกนะครับ ก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ